สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Phattharwan Ketsunthon ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐธิดา บุตรทองค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกวลิน สังขวัน
พวกเราจะมาเล่าเรื่องของนายสุมนมาลาการค่ะ นายสุมนมาลาการเป็นชาวเมืองราชคฤห์เขามีหน้าที่นำดอกมะลิวันละแปดทนานให้กับพระเจ้าพิมพิสารเช้าตรู่ทุกวัน ได้ได้ทรัพย์วันละแปดกหาปณะแปดกหาปณะเป็นชื่อมาตราเงินสมัยโบราณหนึ่งกหาปณะเท่ากับหนึ่งสิบมาศกหรือสิบตำลึงหรือสี่บาทไทยค่ะ ต่อมาเช้าวันหนึ่งขณะที่เขากำลังถือดอกไม้จะเข้าประตูเมือง พระพุทธเจ้าเสด็จออกบิณฑบาตพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ ทรงเปล่งพระรัศมีด้วยพุทธพุทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ เขาเห็นอัตตาภาพของพระพุทธเจ้าแล้วเกิดความเลื่อมใส พลางคิดว่าถึงแม้จะถูกพระราชาเมื่อไม่ได้รับดอกไม้จะฆ่าเราหรือขับไล่เราออกจากเมืองก็ตาม เราก็จะบูชาพระพุทธเจ้า เขาจึงนำดอกไม้ที่ถวายพระราชาให้กับพระพุทธเจ้าค่ะ เมื่อถวายแล้วได้มีความปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นยิ่งนัก และได้ตามเสด็จพระพุทธเจ้าไปหน่อยหนึ่ง ก็ถือกระเช้าเปล่าเดินกลับบ้านไปด้วยสีหน้าอันเอิบอิ่ม เมื่อถึงบ้านนายสุมนมาลาการได้เล่าเรื่องให้ภรรยาฟัง กับด่าเขาจักนำความพินาศให้กับตระกูล รีบนำความเข้ากราบทูลพระราชา และทูลความที่ตนไม่เห็นดีเห็นงามด้วยค่ะ
พระเจ้าพิมพิสารเป็นอริยบุคคลชั้นโสดาบันแล้ว พระองค์เต็มเปี่ยมด้วยศรัทธาในพระพุทธศาสนา เมื่อได้สดับดังนั้นแล้วทรงทราบว่าหญิงนี้เป็นหญิงไม่ดีไม่มีศรัทธา จึงจึงทรงทำทีเป็นที่ตรัสว่า ดีแล้วล่ะที่เธอทิ้งเขามา เดี๋ยวเราจักจัดการกับนายสุมนมาลาการ แล้วรีบเสด็จไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ถวายบังคมแล้วตามเสด็จไป จึงประทับที่ปะจึงประทับที่พระลานหลวงไม่เสด็จเข้าไปในพระราชวัง พระราชพระราชาได้ถวายภัตตาหารแก่พระพุทธองค์และพระและภิกษุสงฆ์ตามส่งพระพุทธเจ้าเสด็จกลับวัดเวฬุวันแล้ว จึงมีรับสั่งให้นายสุมนมาลาการเข้าเฝ้า เมื่อนายสุมนมาลาการมาเข้าเฝ้าแล้ว พระเจ้าพิมพิสารตรัสยกย่องสรรเสริญนายสุมนมาลาการว่าเป็นมหาบุรุษ แล้วพระราชทานสิ่งของแปดชนิด คือ ช้าง ม้า ทาสทาสี เครื่องประดับนารี อย่างละแปด ทรัพย์อีกแปดพันกหาปณะ และบ้านส่วยอีกแปดตำบล เมื่อกลับถึงวัดพระอานนท์ได้ทูลถามถึงผลบุญที่นายสุมนมาลาการจะพึงได้รับพระพุทธองค์ตรัสว่า นายสุมนมาลาการได้สละชีวิตบูชาพระองค์ในครั้งนี้ จักไม่ได้ไปเกิดในนรกตลอดแสนกัลป์ เมื่อพระพุทธองค์เสด็จเข้าพระ คันธกุฎีดอกไม้เหล่านี้จึงตกลงไปที่ประตูกุฎีนั้นแล
คุณธรรมที่ควรยึดถือเป็นแบบอย่าง หนึ่ง เป็นผู้มีความศรัทธาและกล้าหาญ นายสุมนมาลาการเป็นอุบาสกที่ควรเป็นแบบอย่างแก่ พุทธ พุทธศาสนิกชน ท่านได้เสียสละชีวิตเพื่อบูชาพระพุทธเจ้า นั่นคือสละชีวิตเพื่อทำความดี รักษาความดีเอาไว้ แม้ชีวิตจะหาไม่ก็ตาม สอง เป็นผู้ประกอบกรรมดี มีสติปัญญา รู้จักว่าสิ่งใดควรทำ สิ่งใดไม่ควรทำ เมื่อเขาจะทำการบูชาพระพุทธเจ้าด้วยดอกไม้ แต่เกิดความลังเลว่าหากเรานำดอกไม้นี้ถือถวายพระพุทธเจ้าอาจถูก พระราชาฆ่าและขับไล่ออกจากเมือง แต่พระราชาทรง ประทานทรัพย์เพียงพอแก่การเลี้ยงชีพเท่านั้น
เนาะ <laughs> มิมี่อย่าตด เยอะจังไร เสียงมันเข้าไปอยู่ในกล้อง อย่าเมื่อยเนี่ย
เพราะเหตุใดนายสุมนมาลาการจึงตัดสินใจนำดอกไม้ทั้งหมดที่ต้องนำไปถวายพระเจ้าพิมพิสารถวายแด่พระพุทธเจ้า เพราะระหว่างที่นายสุมนมาลาการจะเข้าไปถวายดอกไม้แก่พระเจ้าพิมพิสารได้เห็นอัตภาพของพระพุทธเจ้าแล้วจึงเกิดความศรัทธาจึงนำดอกไม้มาถวายแก่พระพุทธเจ้าค่ะ ข้อสอง เพราะเหตุใดพระเจ้าพิมพิสารจึงไม่ทรงลงโทษนายสุมนมาลาการที่ไม่นำดอกไม้ไปถวายพระองค์ เพราะพระเจ้าพิมพิสารประทับใจในความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าของนายสุมนมาลาการ
อย่า
ที่เขายอมเสี่ยงชีวิตเพื่อถวายดอกมะลิทั้งแปดทนานแก่พระพุทธเจ้า โดยไม่เกรงกลัวต่อโทษประหารที่เขาจะได้รับเลย
เพราะเหตุใดภรรยาของนายสุมนมาลาการจึง ดุด่าว่ากล่าวที่นายสุมนมาลาการนำดอกไม้ไปถวายพระพุทธเจ้า เพราะนางกลัวจะถูกโดน โทษประหารด้วย ถ้าหากนายสุมนมาลาการถูกอาญาประหารชีวิต นางก็อาจถูกลงโทษด้วย เพราะเหตุใดพุทธองค์จึงตรัส กับภิกษุเปรียบเทียบการกระทำของนายสุมนมาลาการว่าเป็นกรรมดี เพราะเป็นกรรมที่นายสุมนมาลาการกระทำไปแล้วก็ไม่เดือดร้อนในภายหลังเป็นผู้เอิบอิ่มมีความสุขใจ
คุณธรรมอันเป็นแบบอย่างของนายสุมนมาลาการคืออะไร เป็นผู้มีความศรัทธาและกล้าหาญ นายสุมนมาลาการได้เสียสละชีวิตเพื่อบูชาพระพุทธเจ้า สละชีวิตเพื่อทำความดี รักษาความดีเอาไว้ เป็นผู้ประกอบกรรมดี มีสติปัญญา รู้จักว่าสิ่งใดควรทำไม่ควรทำ ขอบคุณค่ะ